แล้วเรา
ฮะ
อ๋อสะท้อนแสดงว่าได้ยิน
มีสามตัว หัวเราอะน่าจะรอซอกมั้ง
ลงที่แบบไม่เยอะ
ไม่ทัน ผมเปลี่ยนไม่ได้แล้วด้วย
ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้จะเอาเหรียญ
เอาไปทำอะไร
อยากอยู่นานๆเอาไปซื้อของ
แม่งเอ้ยลมดึง
ไร้สาระ
เอาไปซื้ออะไรซื้อของ ว่าจะมาตึกเดียวกันเนี่ยแยก
เอาไปซื้อ โอ้ย ในสาระอะไร
ก็ต้องแยกกันฟาร์ม ปืนจะไม่มี
รู้แล้วมันไม่ไป
เออเนี่ยพูดยาก เดี๋ยวก็ ถีบงานหลังซะบ่บนอยู่ก็อย่าถีบงานหลังเลยเดี๋ยวล้มล้มทีแม่งโลกสะเทือน
นานนั้น
หมายหมายถึงในนั้นนะ อ๋ออย่างว่าเลยเนาะ
อ้วนไงตัวหนัก
ใช้ เอฟ พี ฟาร์มเลย
เกาะสามวะ
เข้าโรงเรียนปะเนี่ย
ก็ได้แบ่งได้อยู่
มีใครเจาะ เอ เค ไหมบ้านเนี้ยมีอะ
เอาเลย
ไหนบ้านไหน โอเคไปก็ได้
ปืนไม่มีเลย
I got supplies.
เออ
เอาน้ำมันไหม
เก็บไว้เก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
มีคลิปตรงตรงนี้
I got supplies.
โอ้โหทำอยู่กระเป๋าใหญ่อะเก็บไว้
ตัวนี้ชิบหายวิ่งอยู่นอก เฮ้ยติดเกียร์เลย
อุ้ย
มี ดาเซีย
ต่อต่อ ชั้นชั้นไหนเลย
ฉันรักคุณ
ถุย
I got supplies.
เอากระสุนไหม แบ่งให้ได้ มีสองร้อยมีสองร้อยกว่า
เล่เมาคลิปนะ
โอเค
I got supplies.
เอาใช่ไหม
อ๋อ
เอาสี่สิบพอ
ไปโรงเรียนไหมอะ
ก็เดี๋ยว
แค่นี้ก็เยอะ
หาเก็บไว้หาเก็บไว้มือกัน เดี๋ยววะ
เอ้าก็มาร์คให้แล้วไงอยู่ข้างล่างอะ
วันนี้เจอละ เก็บตรงก็มีอยู่
สองอันนั้นอะ
โอเคเอามาหมดเลย เออไปสักครู่ต่อเลย
คลิปตรงมีหัวให้มือด้วยนะ
เอาลง
นั่งมาละทั้งคู่เลย
หัวไม่มีคลิปตรง เยอะแยะ
เนี่ยก็คิดตรงอย่างเนี้ย เฮ้ย
ล็อกหนึ่ง
กำลัง
ได้
ล็อกสอง ล็อกสามตายหมดตายหมดตายหมด
เฮ้ย ใจเย็นโอ้โห โอเค
Nice
ไปเราออกเกมกันเถอะ
หัวจัดประหลัดขิก
ขอ first aid หน่อยไม่มีเวลา
มีตะโขบไกลไหม ในเคาะก็ได้
เย้ยรอบนี้กูได้เอ็มเล่น เอ็ม โฟร์ ว่ะ
ดีใจด้วย
อ่าก็ได้วะ
เอ้ยรถใครวะ รถใครมาเลย
ไม่มีใคร
โอ้มันยังฟาร์มอะไรไม่หมดเลย
ไม่มีคนไกลอ่ะ
เงียบมากเลยนะมันฟัง
แค่คอมเพลนวะ
ไอ้สามตัวที่ลงตอนนั้นนี่หว่าคอมเพนมีเหลือเหรอ
ใช่ ไม่มีคนไกลอ่ะมีใครมีคนไกลไหม
ไม่เหมือนกันเลย
คูณไปเงินเดียว นี่ไงคูณสี่
เฮ้ยเกาะสาม
เอาคนสีมา
มีเกาะสามพังมาหน่อยหนึ่งตรงนี้นะพี่เปลี่ยน
I got supplies.
เอาคูณแปดป่ะ
คุณแปดให้แน่เลย
เอาคนแปดมา
ไม่มีรถมามีรถมามีรถมา
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆนะผมยังไม่ปั๊มยาเลย
Enemies ahead.
ชิบหายละ
จอจอ
รอบหนึ่ง
พี่
เฮ้ยต้องผม สวยสัตว์สวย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 
หมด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 
โอ
บอกว่าหลบระเบิดหลบระเบิดกับตายระเบิดผมไหมล่ะ
้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนระเบิดเต็มๆหน้าเลยเมื่อกี้ ไม่โดนยิงนะโดนระเบิด
ก็บอกว่าระเบิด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 
มีคนเอาปืนมาให้กัน
คุณไก่ไหม
มีใครกิบตรงไหม
ขอคุณไก่หน่อย
ชาร์จผมยังไม่อยากเล่นเออนั่นเท่าไหร่ตอนนี้ เดี๋ยวสี่เมื่อกี้เข้าแบบมามีกี่ตัวหกสิบหกป่ะหรือว่าแปดสิบ
โอ้ขนาดยังไม่อยากเล่นนะเนี่ย บางกีตี้ก็ตายก็ตายเอาตายเอา
มีรถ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 มามีรถมา
นี่ มาอีกแล้วเหรอ
เจ็บรถจิ๊บรถจิ๊บ
หาเราเหรอ
จอด
มาร์ค
สองตัวนี่หว่า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เผาตะเภา
Enemies ahead! Enemies ahead!
โดนเม็ดหนึ่ง
สองตัวชัวร์ มันสเปรย์กลับมาเหรอสกายเฮ้ยสกายคือเสียงนี่ตัวเองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้เสียง
โอ้เต็มขึ้นรถเราจะเข้าชาร์จ ถอยมาขึ้นรถ
ผมเจาะ
อืม
บอก
ยางอยู่
ขนาดยังไม่ ขนาดยังไม่อยากเล่นนะเนี่ย
เราจะเข้าชาร์จ
บอกได้ไหมว่าตรงไหน
เจ็ดเจ็ดถอยมาขึ้นรถ เน้นรถลงมา พูดเถอะ
มันมันเหมือนมันจะบวกกันอยู่อะมันมองไปทางนู้นอ่ะมันมองไปทาง
เราแค่ไปแจมแค่นั้นแหละ เน้นลงมา
เอาก็เอาเอา
จะดีเลย
มันอยู่ฝั่งซ้ายของขวาเนี่ย
มันอยู่ฝั่งเนี้ยมันอยู่ในโกดังอ่ะ โกดังปูนอ่ะโกดังเนี้ย
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies
มี buggy ข้างหลัง
สองตัว
มี buggy ข้างหลังเห็นป่ะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
ทางจิ๊กซอว์นั่นไงขี่มาข้างหลังแล้วเนี่ย
ไปที่จอดจอด
พี่พี่ต้องไปเปล่า
โอเค อีกคันนึงนะ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งโอ๊ย
พี่ต้องไปอ่ะพี่ต้อง
smoke เนี่ย smoke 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 หลังจะเข้าหลังจะเข้า
สมมติเราสมมติเรา
โอ้ นั่นไง
สโมกหลังด้วยนะ
ดึงได้พี่ดึงได้
ใครได้ดึงเอ็มพี
ลกแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
เจ็ดระวังหลังด้วยไอพี่อ้วน
โล่งไป
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเฮ้ยสเปรย์หัวแม่งโดน
ต้องเอาหลังก่อน มีคนเอาไว้ใช้ยังไง
สโมกเพิ่มนะ
เราต้องขึ้นรถไปแล้วนะ
สโมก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 
มีบา
ขึ้นรถขึ้นรถจำขึ้นรถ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 
ไม่ได้เป็นทาง
โอ้โหดูรถดิจะไม่ระเบิดนะคะเลยลูก โอ้โหไปจอดตรงโกดังได้ปะ
แต่ไปชนกัน โกดังมี โกดังจอด
ไปไกลไม่ได้เอ้ย
ลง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 
ลงเลย
อุ้ย เอ้
คนไม่ทันลงเลย
ยระเบิดเลยอ่ะ ลงช้าตายเลย <laughs> เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
โกดังนี้นอนอยู่ มาใช่ไหม
เน้น เน้น สวย
มาตัวเดียว
เน้นถอยถอยถอย จับเร็วจับจับจับหลังจะเข้า ระเบิดเลยนะ
หน้ามันจะมาดิ
รีบปาระเบิดเลย
มาบ้าน
มาแล้ว ปาระเบิด
หนึ่งหนึ่ง
ปาใกล้ๆเราไว้ก็ได้ เน้นถอยลงมา
ร้อย
ถอยลงมาถอยลงมา ถอยลงมาไม่ใช่ฝั่งนั้นไม่ใช่ฝั่งนั้น
ไม่ได้พี่มันเยอะเกิน เล่นยาก
มันออกซ้ายมาเลย
อืม
เดินไม่ได้ถอยฝั่งนั้นอะ
มันมันไม่ได้ถอยฝั่งไหนก็ไม่ได้ฝั่งนู้นก็มา
ไม่เนนมานอนตรงฝั่งพี่ได้เมื่อกี้ ซึ่งถ้ามันขึ้นมามันโดนอีกตี้หนึ่งยิงอยู่แล้ว
ไม่ไม่ทันละ มันไม่ทันละ ช่างมันเราเสียหลักตั้งแต่เราจอดโล่งแต่ที่แรกแล้ว
เก้าคิวเอาเรื่องอยู่